สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีเมษและสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ เรื่องที่ต้องระวังนะครับ ราศีเมษนะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ดูความหมายกันนะครับ เรื่องที่ต้องระวังนะครับ ใบที่หนึ่งครับ งาน เรื่องงานคุณต้องวัง คุณต้องระวังเรื่องใด การงานคุณต้องระวังเรื่องใดครับ หนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยคืออะไร หนึ่งถ้วยคือ ใจดีมากเกินไป คุณต้องระวังเรื่องการช่วยเหลือน้ำจิตน้ำใจ บางครั้งคุณเป็นคนที่จิตใจดีอะใครมาขอความช่วยเหลืออะไรคุณก็ให้ความช่วยเหลือใช่ไหม แต่ด้วยความใจดีของคุณนั้นมันอาจจะทำให้บางครั้งหน้าที่การงานของของคุณเองบกพร่อง เพราะว่าเอาเวลาไปช่วยคนอื่น จึงไม่มีเวลาดูแลตัวเอง ไม่มีเวลาที่จะทำงานของตัวเอง มัวแต่ไปช่วยคนนู้นคนนี้คนนั้นจนลืมภารกิจหน้าที่หลักของตัวเอง อันนี้ต้องระวังนะครับ เรื่องของน้ำจิตน้ำใจเรื่องของการช่วยเหลือ โอเคนะ อันนี้ต้องระวังให้ดีนะ ไม่ใช่ว่าเป็นคนไม่ดีนะ มีน้ำใจดีแต่เราต้องรู้จักการให้ เออรู้จักการให้การตอบรับ รู้ รู้จักการประสานนะ ที่ไม่ทำให้เราเดือดร้อนและไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน แต่บางครั้งเราเองอาจจะไปช่วยเหลือคนอื่นมากเกินไป นะครับผม ใบที่สองครับการเงิน การเงินของคุณนะ คุณต้องระวังเรื่องใด รายจ่ายแบบกระทันหันนะครับ ปุบปับฉับพลันอันนี้ต้องระวังให้ดีๆเลยนะ แต่ระวังยังไงซะ เรื่องมันจะเกิดมันก็ต้องเกิด เรื่องมันจะจ่ายมันก็ต้องจ่าย การเงินนะครับ มีออกแบบปุบปับฉับพลันนะ มีหนุนเสียนี่พังเนี่ย มันก็ต้องมีเงิน support มีเงินหมุนเวียนตลอดเวลา เพราะฉะนั้นบางทีเรา อยากจะเก็บเงินก็เก็บไม่ได้นะครับ มันมีเรื่องให้รั่วไหล แต่มันเป็นมันจะขึ้นมาในลักษณะของเหตุจำเป็น มีความจำเป็นต้องใช้เงินอะไรเงี้ยต้องระมัดระวัง นะครับผม ถ้าเป็นไปได้อะ เวลากินใช้อะไรให้ประหยัดให้นึกถึงว่า เหตุที่มาปุบปับเดี๋ยวเราจะได้มีเงินไปจ่ายทางนั้นไง แต่ถ้าเรามัวแต่ใช้แบบปกติ แต่พอพอถึงเวลาแล้วมันมีเหตุฉุกเฉิน มันจะทำให้เราช็อตได้นะ ต่อไปครับความรัก ความรักเราต้องระวังเรื่องใดครับ คุณต้องระวังเรื่องใด ไม่ได้ดั่งใจนะ อืม ผิดหวังอกหัก โอ้โห มันมากันรัวๆเลยนะเนี่ย ผิดหวังอกหักไม่ได้ดั่งใจ อืม แต่สามดาบนี่ให้ระวังนะครับบางทีเราให้ความหวังอะไรใครไปมากๆแล้วบางทีมันอาจจะพลิกล็อกเกมพลิกนะเราเองอาจจะเป็นฝ่ายแพ้หรืออาจอาจจะเป็นฝ่ายเจ็บนะ อันนี้ต้องระวังนะครับผมความรัก อย่าไปยึดถืออะไรมาก เออเอาที่มันสบายใจได้เท่าไหนก็คงเท่านั้นแหละ จะไปคาดคั้นให้มันเป็นของเรา เราเอาตัวเราไปยึดถือในความรักมันก็เป็นไปไม่ได้นะทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะครับ ใบสุดท้าย ไพ่เตือนอะไรไพ่อยากเตือนอะไรกับเรานะครับ เรื่องการใช้เงินนะครับ อืมมันจะมีเหตุนี่ไงมีเหตุปุบปับให้ต้องเสียใจ บางครั้งความรักมัน hurt มันก็ต้องไปกินไปใช้ตังค์ให้มันหาย hurt อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น ไพ่เตือนมาเรื่องเงิน เวลาใช้จ่ายอะไรเนี่ยครับต้องระมัดระวังเรื่องรายจ่ายนะ เออเดี๋ยวบางครั้งอาจจะมีเพื่อนในที่ทำงานคนในที่ทำงานมาขอยืมเงินเนี่ยอันนี้ก็ต้องระวังนะครับบางทีเขาเห็นนึกว่าเรามีเงินเนี่ยมาขอยืมเงินเรา เราด้วยความใจดีเราก็ให้ไปอย่างเงี้ย ก็ต้องระวังเรื่องของการให้ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นไพ่เตือนมาราศีเมษช่วงนี้ระวังเรื่องการเงินเป็นสิ่งสำคัญนะ โอเคครับจบแล้วนะ ขอให้ไพ่ทาโร่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะครับใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ